โตะเกียน่าจ้าพีล่ะกว่าวติดไปกัดกลางคืนนี่นขึ้นมาตกต้วยหรอวะฮันสิบโมงกันและกัดกลางคืนอ่ะสิบโมงตกต้วยนัยงน,นใช่กะเดี๋ยวไปต้วยเนาะที่ซีวันนี่ค่ะไปก็ยังมีอยู่เดี๋ยวเข้าเข่าไปตั้งใหนทั้งอีกหนึ่ง <c oughs> อานิมานม่ร่หรือเลาแม่600เท่าไหร่650หลในราคา4 0ค่ะ2 0ค่ะ เลยรู้งามงามเนี่ยแค่ร้อยเดียวเองอ่ะสวยรู้ใส่อันนี้ตีใส่กางหูเออมันเกาะเบามันตีนะสำหรับลอยหาซิบเนี่ยโอเคอยู่เถอะโอเคหลยซื้อผ้าข้าหุ้มผ้าค่ะตอกก่อนไป